สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยดาภาครับ
สวัสดีค่ะค่ะคุณวรศาสตร์ค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการล่าลี้ลับ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนี้รายการของเรานำเสนอทุกเรื่องราวที่กลายเป็นตำนาน
อืม
นำเสนอความเชื่อความศรัทธาปาฏิหาริย์เรื่องเล่าที่มาจากอดีต และเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นทุกมุมโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ผมจ้าวรศาสตร์ครับ
และดิฉันยดาภาค่ะ
และวันนี้นะครับรายการล่าลี้ลับนำเสนอในช่วงของประสบการณ์หลอน
อืม
เรามีบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เขาเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เขาจะมาเล่า
มาเล่าประสบการณ์
เล่าประสบการณ์
แสดงว่าเขาเสียชีวิตแล้วเขาเกิดขึ้นมาใหม่
ถูกต้องครับหรือที่เราเรียกกันว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมานั่นเอง
อืม น่าสนใจ โอ้โหวันนี้
รับรองได้เลยว่าไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาไปพบไปเจอมานั้น อยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสยองมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ครับเขาไปเห็นมากับตาเขามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาจริง
มันเป็นเรื่องจริงเลยเหรอคะ
ๆเลยทีเดียว
โอ้โหน่าสนใจมากๆที่เราจะได้มีโอกาสได้ฟังคนที่เขาได้ไปท่องอย่างนี้เขาเรียกว่าท่องวิญญาณไหมคะพี่
ครับผม ไปท่องโลกวิญญาณ <laughs> ถูกต้อง
ไปท่องโลกวิญญาณ อืม
ครับผมเอาละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ รายการล่าลี้ลับ เดี๋ยวพบกับเขาเลยไหม
โอ้ดีค่ะ อยากเจอเหมือนกัน
อ่าเพราะเขาก็เดินทางมาถึงสตูดิโอของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ
และทางรายการของเราเนี่ยพลาดไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ขอต้อนรับคุณเอกนวัฒน์ดีการเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราได้อยู่กับทางคุณเอกวัฒน์ดีการค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอกวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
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 ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียกคุณเอกแล้วกันนะคะ เป็นชื่อเล่นๆนะคะอ่ารู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยนะคะพี่จ๊ะ
อ๋อได้ครับ
ครับผม
ที่คนที่เคยมีประสบการณ์ในด้านของการเสียชีวิตแล้วตื่นเต้นมาก
ครับ ฮะหรือที่เขาเรียกว่าตายแล้วฟื้นนั่นเองครับ
ๆเออ
พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรครับคุณเอก
อ๋อเป็นคนจังหวัดระยองครับ
อยู่ระยองนี่เองไม่ไกลจากชลบุรีเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ติดกันเป็นจังหวัดที่ติดกันนี่เองนะครับ
ใช่
แถวบ้านนี่ทำอะไรอยู่อะครับ ที่จังหวัดระยองฮะ
ก็ มีอาชีพทำสวนผลไม้
สวนผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าขึ้นชื่อ
มิน่าล่ะคุณผู้ชมคะผลไม้อยู่หน้าสตูเต็มเลยนั่นเอง
<laughs> คุณเอกหิ้วมาฝากเอ่อทั้งมังคุดทั้งเงาะเต็มเลย
หิ้วมาฝากนะคะ แต่ระยองนี่เป็นเป็นขึ้นชื่อในด้านของวรรณกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่
ครับ ครับผม
ค่ะอ่ะ ก่อนอื่นเลย นิดนึงก่อนที่จะพูดคุยถึงเรื่องของการมีประสบการณ์ในด้านของวิญญาณ
ฮะ ครับ
โดยตรงแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าวิญญาณมีจริง
อ่า
ถ้าโดยตรงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้มากเพราะว่าเจอกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมากพอสมควร
อืม อืม
อืม
ทั้งทั้งเรื่องของเอ่อทั่วๆไปในในรอบรอบตัวเราเอง
ค่ะ
ทีนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาเกิดจากการเสียชีวิตของของตัวผมเองนะครับ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ส่วนประสบการณ์อื่นๆก็ทั่วๆไปเกิดจากการปฏิบัติอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม การปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าที่ทราบมานะครับ คุณเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ
อืม
นั่งอ่ากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนา
เดี๋ยวก่อน
นะฮะเข้าฌาน
ก่อนที่ ก่อนที่จะนั่งวิปัสสวิปัสสนานั่งกรรมฐานเนี่ย หลังจากที่เราตายแล้วฟื้นหรือว่าก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ครับ
คือจริงๆเราเป็นคนที่ชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานก่อน
อ๋อ
อ่าแล้วเราช่วงนั้นเราได้เอ่อเข้าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราก็ได้อธิษฐาน
อืม
อธิษฐานจิตอธิษฐานเอ่อต่างๆเพื่อจะขอให้เรามีความสงบสุขความสบายใจสบายกาย
อ่า
อืม
หลังจากที่ว่าเรามีหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงมีจิตใจในด้านชื่นชอบแล้วก็เอ่อพาตัวเองมานั่งวิปัสสนาทั้งๆที่อายุยังไม่มากนะคะพี่จ๊ะยังยังไม่มากเลย
ครับ อ่า ยังครับ เริ่มเริ่มปฏิบัติธรรมหรือหรือเริ่มการปฏิบัตินั่งสมาธิต่างๆตรงนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับคุณเอก
เท่าที่จำได้ก็อายุประมาณเก้าขวบหรือว่าเรียนอยู่ปสามฮะโรงเรียนเทศบาลบ้าน
อ๋อ
อืม
ปากน้ำจังหวัดระยอง
บ้านอยู่ใกล้วัดหรือเปล่าครับ
อยู่ห่างจากวัดประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
อืม
อืม
ทุกๆวันใช่ทุกๆวันจะมาโรงเรียนโดยการเดินเท้า
ก็เลยครับ อ่ะ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็มาอยู่วัดอืม
อืม
อืมได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวัดด้วย ก็ไปซึมซับธรรมะกับพระ
ใช่ กับพระ
พระสงฆ์ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆตรงนี้
อืม
ใช่
ก็เลยเป็นที่มา
ค่ะ อืม
ที่มาของของสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเกิดความเชื่อ
มองไม่เห็นใช่ เออ
ใช่ไหมครับ มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะคุณเอก
อ๋อสิบคนครับ
โอ้โหค่อนข้างจะเยอะนะฮะสิบคนนี่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่เก้ารองสุดท้อง
และพี่น้องทุกคนที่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 เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย ทุกคนเขาเชื่อเรื่องราวที่คล้ายๆกับคุณเอกเนี่ย มีความเชื่อแบบนี้ไหมพี่น้องด้วยกันเอง
ใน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 ส่วนตัวของความคิดของผมเองเนี่ยถ้าย้อนไปสมัยเด็กๆประมาณเก้าขวบที่เริ่มอยู่วัดเนี่ย
ครับ ฮะ
พี่น้องจะคือคือจะให้ความอบอุ่นกับครอบครัวดีไปปกติ
ค่ะ
ดูครอบครัวอื่นทั่วๆไปแต่ว่าในเรื่องของนิสัยส่วนตัวเราเองเนี่ยเขาจะปล่อยคืออยากทำอะไรก็ทำอะไร
อืม
อ
อย่างเงี้ยจะอยู่แบบไหนก็อยู่แต่
อืมคือไม่บังคับ
ืม
ใช่แต่
แต่บังเอิญเราชอบในด้านธรรมะ
ใช่แต่ก็จะคอยดูข้างหลังว่าเรื่อยๆว่าไปอยู่เป็นยังไงไม่กลับมาอยู่บ้านอะไร
อื
ครับ
อย่างเงี้ยจะสอบถามอยู่เรื่อย
ม อืม
ทุกวันนี้นี่ได้บวชเรียนหรือยังฮะ
ๆก็ได้บวชได้เรียนแล้วก็ที่สำคัญก็ได้ปฏิบัติด้วย
แล้วฮะตอนเดี๋ยวเดี๋ยวทราบทราบมาเหมือนกันว่า ตอนที่เป็นเด็กนี่ก็บวชเป็นสามเณรครั้งหนึ่งแล้ว
บวชเป็นสามเณร
แล้วโตมานี่ก็บวชพระอีกครั้งหนึ่ง
บวชพระ ใช่
ใช่ไหมฮะเอาละครับเรื่องราวของคุณเอกเนี่ยน่าติดตามสนใจมากสำหรับที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม
แล้วแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขายังมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
เออ
นะฮะเอาละครับเริ่มต้นเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับมีความเป็นมายังไงฮะตอนนั้น
จุดเริ่มต้นก็ย้อนหลังไปประมาณ เกือบยี่สิบปีนะฮะ
เกือบยี่สิบปีค่ะ
อืมตอนนั้นอายุประมาณสักเท่าไหร่
ใช่ช่วงช่วงนั้นประมาณ ประมาณสิบขวบหรือสิบเอ็ดขวบเนี่ยครับเท่าที่
ครับ
อืม
จำได้
ฮะ
แล้วก็คือช่วงนั้นอาจจะเป็นเด็กช่วงกำลังแบบหัวเรียวหัวต่อกำลังซนนะ
ค่ะ
อืม
ก็ชวนพี่สาวเนี่ยไปเล่นน้ำบ่อทรายที่ใกล้ๆบ้านซึ่งน้ำ
ครับ
อืม
บ่อทรายเนี่ยเป็นเป็นเป็นมันเป็นบ่อทรายที่เขาขุดขึ้นมาเพื่อจะดูดทรายไปขายเป็นเรื่องของการก่อสร้างเป็นสองบ่อซึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
บ่อทรายตรงเนี้ยมันจะติดกับฮวงซุย
อื
อ่าของ
อืม
ม
เอ่อสว่างพรการกุศล
ครับ
ที่จังหวัดระยอง
ฮะ
นะก็ไปเล่นน้ำทุกวันทุกวันที่มัน
ไปเล่นกับเพื่อน
มีทั้งเพื่อนทั้งพี่สาวและเพื่อนพี่สาว
ๆอ่าช่วงช่วงช่วงที่ไปเล่นน้ำนี่ส่วนมากจะไปตอนไหนตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น
ก็คือช่วงหนีเรียน
อืม
อ่าหนี
อ่า
ช่วง
เรียน
อ่าตรง
เย็นๆ
แล้ว
นี้ไม่ดีนะ
บ่าย
ก็ตอนเย็น
ฮะน้องๆที่ชมอยู่ไม่ดีอย่าหนีเรียนนะไม่ได้ครับ
เออแล้วก็บังเอิญมีอยู่วันหนึ่งตรงนั้นก็มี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 ตัวผมเองแล้วก็พี่สาวแล้วก็เพื่อนพี่สาวสามคนไปเล่นน้ำบ่อทรายนะ
ครับ อ่า
ๆค่ะ
ไปเล่นบ่อเล็กไม่ได้ใช่บ่อใหญ่
มันมันเป็นบึงใช่ไหมครับ
เป็นบ่อขุดนะ
เป็นบ่อขุด
เป็นบ่อขุดใหญ่มาก
ลึกไหมฮะน้ำลึกไหม
ก็เป็นบ่อทรายนะลึกเขาก็ดูดทรายข้างล่างขึ้นมาลึกมากคือแบบ
อืม ครับ
ห้าหกเจ็ดคนต่อกันไม่ถึงเลย
โอ้ถือว่าลึกนะครับ
ลึกแล้วแต่อีกบ่อนึงจะเป็นบ่อยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึก
อืม
อืมอืม
มากอันนั้นรถสิบล้อลงไปทั้งคันได้เลย
อืม
อืม
ทีนี้เหตุการณ์วันนั้นก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าตอนเย็นไปเล่นน้ำกับพี่สาวเนี่ยบังเอิญอ่ะว่ายน้ำไม่เป็นด้วยกับพี่
ครับ
อืมค่ะ
สาว แล้วก็แต่เพื่อนพี่สาวเนี่ยก็ว่ายน้ำเป็นนะครับบังเอิญก็เล่นไปเล่นมาด้วยความเพลิน
อืม อืม
มันก็ไหลลงดูดลงไปข้างล่างกับพี่สาวสองคน
อืม อืม
คือน้ำเนี่ยมันมีแรงดึงดูดอยู่ใช่ไหมครับเหมือนรู้สึกว่ามันมันมันดูดตัวเราลงไป
คือมันมัน
ทรายมันไหลลงไปป่ะคะ
อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่มันมันมันเป็นบ่อทรายครับแล้วทรายมันจะยุบลงไปเรื่อยมันก็ถามแบบเขาเรียกเขาเรียกแบบตลุกแต่ถ้าถามว่าจะเรียกว่าตลุกคือจะเป็นหลุมแบบก้นกระทะลงไป
ทรายแบบ มันเป็นทรายแล้วทรายมันก็จะลื่นลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดไปโดนทรายปุ๊บทรายจะยุบตัวลงไปทำให้ตัวเราไหลลงไป
อ่ายุบไหลลงไปลื่นลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่ก็เลยไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ก็
มครับผม
อ่า
ด้วยด้วยความที่ว่ากลัว
อ่าฮะ
ก็เลยคว้าพี่สาว
พอพี่สาวค่ะ
อ่าพี่สาวก็ลงไปด้วย
เออ
อืม
พี่สาวก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับแล้ว
ครับ
จ้ะ
ก็ต่างคนต่างตะกุยตะกายไอ้เราก็ด้วยความที่ว่ากลัวก็กดหัวพี่สาว
อืม อืม
พี่สาวก็กดหัวเรา
เพื่อจะให้ตัวเราเนี่ยขึ้นมา
จะขึ้นใช่
สลับ
แล้ว
ครับนี่คือการจม
กัน
ฮะ
น้ำของคนปกติทั่วไป
ครับ
เออค่ะ
นะครับอย่างนี้แหละครับแล้วก็ต่างคนต่างกดต่างคนต่างกดทีนี้เราก็นิ่งไปทั้งคู่เลย
ฮะ อ่า
เออ
คือจำได้ว่าคือคือนิ่งไปเลยก็ช่วงนั้น
คือจมลงไปเลยทั้งพี่แล้วก็ทั้งคุณเอก
จมไปแล้วกับ ใช่แต่ว่าช่วงนั้นรู้สึกพี่สาวอ่ะจะขึ้นมาได้เพราะว่าเพื่อนพี่สาวเป็นคนดึงขึ้น
ครับ อืม
ดึงขึ้นมาจับขึ้นมาก่อน
มา เอามาขึ้นมาก่อนแล้วที่ตัวผมเองอ่ะก็รู้สึกว่าตามันค้างแบบเหมือนช็อกลมหายใจสุดท้ายเนี่ย
อ่าค่ะ อืม
นิ่งไปแล้ว
รู้สึกตัวเองว่าไม่มีลมหายใจแล้วหายใจไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่ในน้ำถูกไหมครับ
คือ ก็ก็ทำนองนั้นนะครับแต่วันนี้ตาเรามันจะค้างคือเหมือนพยายามนึกถึง จะเอาตัวเองให้รอดยังไง
อืม
สุดท้ายถึงมาเราก็ไม่รู้อะไรอีกเลย
ค่ะ
ไม่รู้อะไรอีกเลย
อา
ครับผม
อืมเอาละครับเหตุการณ์ของคุณเอกนะครับหลังจากที่ไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ครับ
แต่มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา
ใช่
แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเออมันจำจำแล้วมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะครับจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้าสักครู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ